เดี๋ยวนี้มันนัก
ในตอนนี้ก็
พอทำไมฮักแล้วก็ไม่ใส่ดำคุณจะใส่ดำตาไม้ก็
กำลังจะนำปูนะครับ ลงต้มนะครับในกระทะนะครับอดใจรอสักนิดนะครับ เรามาดูวิธีกันนะครับ นี่เป็นปูแต่ว่าเตรียมพร้อมแต่ว่าจะลงกระทะนะครับ
ผมมาที่คนอาจารย์
มาคนเดียว ตอนนี้ก็กำลังคัดแยกอยู่อีกหนึ่งเจ้านะครับเพิ่งขึ้นมาล่าสุดเมื่อกี้นะครับ นั่นเป็นผู้ใหญ่ไหมผู้ใหญ่โอ้ผู้ใหญ่ ความรู้ นี่เป็นปูแต่ว่าเพิ่งต้มซุปนะครับ ดูหน้าตานะครับ วิธี เอาลงปูไหนก่อน ปูไหน เอาปูเล็กก่อนนะครับวิธีการลงทานนะครับหลังอันนี้คัดแยกเรียบร้อยแล้วนะครับ มารู้กันในทึก โอ้ยเป็นตาย่อยไปเลยเนาะ อันนี้เป็นการต้มปูนะครับ เป็นการต้มปูแบบถาย่อยๆนะครับ ที่ว่าต้องมีความสามารถเป็นพิเศษ อย่าให้เนื้อมัน เสียนะครับก็จะมีนะครับวิธีทำ นี่พอใส่แบบนี้ทำเพื่อน้องปิดเลยป่ะนะ
ครับ
มาถึงน้ำมันแต่น้ำแต่ว่าใส่นี่จำกัดไหมต้องจำกัดไหม
จำกัดจำกัด
ความมาร์กของน้ำมันเนาะไม่ต้องมาร์กไม่ประมาณนี้ได้ได้ป่ะ
มันครึ่งตะ
ประมาณครึ่งท้าครับ ถึงว่าง มันจะสุกนี่ใช้ประมาณกี่นาทีได้ครับ
ประมาณ25 นาที30 นาที
ประมาณ25 ถึง 30 นาที แต่เพื่อความชัวร์ แต่ว่าเห็นปูต้มออกมานี่คือ กามก็ครบเลยครบสูตรนิ้วก็ครบนะไม่ปลดเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวอีก30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ตอนนี้เขา ลงกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับปิด นี่ในแต่ละวันนี่น้องจะต้มปูนี่อยู่ประมาณกี่ร้อยโลได้ประมาณ
โดย
ทั้งหมด
เออติ้งช่วงเลย
อ๋อประมาณ200 โลครับในแต่ละวันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ30 นาทีนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันจะสุกไหม นี่ได้เวลาแล้วนะครับครบ30 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เขาจะทำการยกแล้วนะครับ ให้น้องซึ่งเรารู้มันใจได้เผื่อว่ามันสุกหมดทุกตัวเลยนี่ ดูตรงไหนได้แต่ว่าพอจะลักษณะสังเกตได้
นิว
ครับนิ้วนะ
นิว
อ๋อครับถ้ามันว่าหยิบออกแบบนี้ก็คือมันจะสุกแน่นอนเลย
ครับ
ในข้อสังเกตข้อทำไมเลยสักทีเลยครับเป็นตัวอย่าง ครับ อ๋อครับผม ปูนะครับถ้ามันว่ามันสุกนะครับสุกเต็มที่แล้วสุกแบบเนื้อกรอบเนื้อหวานนะครับ เขาจะหยิกนิ้วขึ้นมานะครับเนื้อก็จะออกมาแบบสวยงามเลยนะครับแบบสวยงามเหมือนเมื่อกี้นะครับที่น้องก็ทำให้ดู โอเคนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับวิธีการต้มปูนะครับมากๆเยอะๆนะครับก็คือว่า ศึกษานะครับวิธีนะครับวิธีการต้มปูเยอะๆถ้าตัวสองตัวนี่ ก็ต้มแบบธรรมดาครับแต่ถ้าว่าจำนวนมากนี่ก็จะ มีนะครับมีหลักการการต้มนะครับ หนึ่งน้ำตรงครึ่งถา สอง ปูนะครับ จะต้องตั้งเวลานะครับให้ชัดเจนก็อยู่ที่ประมาณ30 นาที สามนะครับลักษณะนะครับลักษณะถ้า เราหยิกนิ้วมันเนื้อมันจะออกมาสวยนะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับที่น้องก็ทำให้ดูนั่นก็แสดงว่าโอเค ทุกตัวในตานี้สุกพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณมากครับน้อง ครับนี่ก็เป็นวันที่สองนะครับที่ว่าเราก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านตะเปะนะครับ ก็ อยู่กับเขานะครับอยู่กับชาวบ้านนะครับ ออกทะเลนะครับออกทะเลไปพร้อมกันนะครับแล้วก็ นอนที่นี้หนึ่งคืนนะครับลูกน้ำเมื่อกี้ให้เล่เมื่อคืนนะครับสถานที่นอน วันนี้นะครับก็จะอยู่ต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับ เพื่อได้ ใต้ต่ำนะครับช่วงตอนเย็นนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดนะครับทริปนี้นะครับ ฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับติดตามดูด้วยนะครับ วิถีชีวิตนะครับงานลงได้เหลือเกินนะครับเป็นการทำงานแบบประมงพื้นบ้านนะครับ เป็นการอพยพมานะครับตามฤดูกาลการทำมาหากินนะครับ ก็นานลงได้มากนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ เป็น ซึ่งจะว่า เรา แลแล้วบายใจศึกษาแล้วบายใจนะครับ ได้มาเห็นวิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่นะครับให้หลากหลายนะครับ